ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมนกซันคอนัวร์ที่บ้านนะครับ ตัวนี้ตัวผู้นะครับ สีค่อนข้างจะแดงนะครับ แดงสดเลย นะครับ ซันสีแดงในส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ นะครับ ซันก็จะมีโทนสีส้ม สีเหลืองอย่างเงี้ยครับ แต่นี่จะเป็น แดงแดงเหลืองๆผมก็ชอบนะครับ ผมเลยเก็บไว้หน่อย นี่คือด้านของตัวผู้นะครับ เสียงดีเลย ตัวเมียก็อยู่ตรงรังนะครับ ยังไม่บินออกมา รู้สึกว่าจะเข้ารังนะฮะ ได้ยินเสียง นะครับ ก็ดูตัวผู้ไปก่อนนะครับ ซันคอนัวร์ที่บ้าน เลี้ยงแล้วก็เพลินดีนะครับ ไม่เหงา เสียงเขาก็เหมือน ถ้าเจอคนเขาก็จะเรียกหาครับ น่ารัก นิสัยน่ารักเชื่องนะครับ นะครับ ส่วนตัวเมียก็อยู่ในรัง ออกมายัง เริ่มจะยื่น โอเคมาแล้ว ตัวเมียก็มาแล้วนะครับ โอเค มาหาตัวผู้แล้ว น่ารักนะครับ คู่นี้เป็นนกเชื่องด้วย นะครับ ตัวเมียเข้ารังนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ใกล้จะผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเคาะรังแล้ว เคาะรัง นะครับ ก็คิดว่าไม่กี่เดือนก็จะไข่แล้วนะครับ น่ารักนะครับซันคอนัวร์ เป็นนก ฝึกเชื่องได้ก็สามารถเป็นนกบินอิสระได้นะครับ ถ้าได้รับการฝึกฝนที่ดีนะครับ ก็คือตั้งแต่ลูกป้อนนะครับ เราเรียกเขาลูกป้อนก็เป็นนกบินอิสระได้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าคู่นี้มีลูกไงผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ก็คิดว่าจะเอาลูกของเขาสักตัวเป็นนกบินอิสระนะครับ ก็คือกะจะเป็นลูกป้อนนะครับ ซันคอนัวร์สวยนะครับ สวย ตัวเมียก็เริ่มจะคุ้ยรังแล้ว <coughs> ความสุขในการเลี้ยงนกนะครับ ก็อาหารวันนี้นะผมก็ให้เมล็ดทานตะวันไซส์ของเขาครับ แล้วก็เป็น กระดองปลาหมึกนะฮะ <coughs> แล้วก็ ผลไม้เม็ดสีนะครับผลไม้รวมเม็ดสีก็นะครับ มีขายสวยนะครับ มีขายทั่วไปในร้านนะครับ โอเคนะครับ ก็ดูตัวผู้สวยนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ บางคนอาจจะไม่ทราบนะกระดองปลาหมึกก็คือให้แคลเซียมนะครับ ให้แคลเซียมของเขา หรือว่าจะเป็นแคลเซียมผสมในน้ำดื่มก็มีนะครับ ก็จะเป็นน้ำผสมในน้ำดื่มนะครับ ก็มีขายตามร้าน ขายอาหาร นกทั่วไปนะครับ นะครับ โอเคครับ ตัวเมียก็มองแล้ว มองตรงรังนะครับ เข้ารังก็ดีครับ โอเคครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามตอนหน้าจะอัปเดตนะครับ ครับ สวัสดีครับ